หากพูดถึงการเดินทางภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สิ่งที่นึกถึงเป็นอันดับแรกก็คงจะเป็นบริการขสมช.หรือที่เรารู้จักและพูดกันติดปากว่ารถม่วง โดยจากการสังเกตและประสบการณ์ในการลองใช้บริการรถม่วงด้วยตนเอง ทำให้พวกเราเห็นถึงปัญหาที่นักศึกษาต้องเจอจากการเลือกใช้บริการรถม่วงภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัญหาที่เห็นได้ชัดคือระยะเวลาการรอรถที่ค่อนข้างนาน รวมถึงจำนวนรถและจำนวนที่นั่งต่อคันไม่เพียงพอต่อจำนวนนักศึกษาที่ต้องการใช้บริการในขณะนั้น ทั้งยังมีปัญหาในเรื่องของการโดนแซงคิวเนื่องจากไม่มีการจัดการที่เป็นระบบและการไม่เคารพผู้อื่น
กลุ่มของพวกเราจึงพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับรับส่งนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน และต้องการไปยังสถานที่เดียวกัน หรือเพื่อเป็นแหล่งรายได้เสริมของนักศึกษาที่ว่างจากการเรียนในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า CMU Driver โดยระยะการให้บริการครอบคลุมพื้นที่ของมหาวิทยาลัย และ 1 กิโลเมตรโดยรอบ สำหรับค่าบริการจะอยู่ระหว่าง 10-20 บาทต่อครั้ง ซึ่งจะมีการหักค่าธรรมเนียมจากผู้ขับขี่เที่ยวละ 20%